พลิกประวัติศาสตร์ชาติมังกร การล่มสลายของราชวงศ์ซ่งเหนือ ยอดฝีมือในวงศิลป์ผู้ไร้ความสามารถในการปกครอง พระเจ้าซ่งฮุ่ยจงแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือ หรือเจ้าจี้ รุ่งเรืองเมืองหลวงสุทวิน มือลี้คำมบดิน วิมานโสพิน เร้ายินมโหรี คำสดับคีตา เมืองว่างคนร้างจากลา กลางทรายวสันต์นิทรา บ้านอยู่ไหนหนา โศกาครุยบรรเลง เป็นเพลงเหมยพกา บทกวีฉือเสน่ห์ใน บทนี้ย้อนรำลึกถึงชีวิตฮ่องเต้อันหรูหราสูงศักดิ์ เสียดายเสียใจกับความเดียวดายรันทดทุกข์ยากในปัจจุบัน แปดร้อยกว่าปีก่อนบุรุษอายุครึ่งร้อยผู้หนึ่งได้ขับบทเพลงแห่งความคับแค้นนี้ระหว่างเดินทางไปสู่ภาคเหนือ ทอดตามองแว่นแคว้นเก่าน้ำตาหลั่งริน คนผู้นี้ก็คือฮ่องเต้องค์ที่แปดแห่งราชวงศ์ซ่งเหนือ ซ่งฮุ่ยจง ผู้ถูกชาวจีนจับตัวเป็นเชลยยังเมืองอูก๋อแดนหันโจวแห่งอาณาจักรจีน น้องสืบบัลลังก์ต่อแทนพี่ต้นสมัยบริหารดีบ้านเมืองรุ่งเรือง เดือนอ้ายปีที่สามแห่งราชศกหยวนฝู ราชวงศ์ซ่งเหนือ คศหนึ่งพันหนึ่งร้อย พระเจ้าซ่งเจ๋อจง ซึ่งพระชนมายุเพียง ยี่สิบสี่ พรรษา ประชวรสวรรคต เมิ่งฮองเฮา พระมเหสีองค์แรกไม่เป็นที่โปรดปรานของซ่งเจ๋อจง ต่อมายังถูกถอดออกจากตำแหน่ง มีเพียงพระธิดาไม่มีพระโอรส หลิวฮองเฮาซึ่งเป็นพระมเหสีองค์ต่อมาประสูติพระธิดาสองพระองค์ พระโอรสหนึ่งพระองค์ แต่พระโอรสสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ชันษาเพียงสามเดือน โอรสสวรรค์ไร้ทายาท ราชวงศ์ซ่งอันยิ่งใหญ่จะฝากไว้ในมือผู้ใด เป็นปัญหาใหญ่ของราชสำนัก เกิดเป็นความขัดแย้งภายในเรื่องราชทายาท วันขึ้นแปดค่ำเดือนอ้ายปีที่สามแห่งราชศกหยวนฝู โอรสสวรรค์ประชวรสวรรคต ขณะที่ทั้งราชสำนักซ่งไม่รู้ว่าจะยกใครขึ้นเสวยราชต่อ เซี่ยงไทเฮาซึ่งเท่ากับเป็นผู้ปกครองสูงสุดในเวลานั้นก็เรียกขุนนางเพื่อหารือ พระนางกันแสงพรางตรัสกับเหล่าขุนนางว่าบ้านเมืองมีเคราะห์โอรสสวรรค์ไร้ราชทายาท เรื่องผู้ปกครองแผ่นดินต้องรีบกำหนด วาจาเพิ่งจบจางตุนอัครมหาเสนาบดีก็ตอบว่าเจี้ยนหวางเจ้าชื่อประสูติร่วมกับพระมารดาของโอรสสวรรค์ผู้ล่วงลับ ตามหลักการควรยกเจียนหวางเป็นฮ่องเต้ เซี่ยวไทเฮาได้ฟังก็ส่ายพระเศียรตรัสว่า ข้าไรโอรสอ๋องทั้งปวงต่างไม่ได้เกิดมาจากพระมเหสีเอกไม่จำเป็นต้องแยกว่าเกิดจากมารดาใด จางตุนทูลว่าตามพระราชประเพณีเก่าแก่หากมีบุตรเอกตั้งบุตรเอกหากไม่มีบุตรใหญ่โอรสทั้งสิบสี่พระเจ้าซ่งเสียนจงสิ้นพระองค์ไปแล้วแปดพระองค์หากนับตามลำดับใหญ่เล็กย่อมต้องตั้งโอรสคนที่เก้าเซินหวางเจ้าปี้เป็นฮ่องเต้ เสี่ยงไทเฮาคัดค้าน แม้เสินหวางจะอาวุโสแต่พระเนตรบอดแผ่นดินจะมีโอรสสวรรค์จักษุพิการได้หรือไม่ได้เป็นอันขาดตามลำดับถัดไปควรตั้งจวนหวางเจ้าจี้ จางตุ้นค้านเสียงดังว่าต้วนหวางไม่หนักแน่นไม่เหมาะเป็นประมุขแผ่นดิน ต้วนหวางผู้นี้ก็คือเจ้าจี้ต้วนหวางไม่หนักแน่นจริงหรือเวลานั้นมีคนจำนวนมากคัดค้าน เจิ้งปู้ผู้เป็นจือซุมมี่เหวียนซื่อไม่ถูกกับจางตุ้นมาแต่ไหนแต่ไร ตำหนิจางตุ้นทันทีว่า จางตุ้นมิเคยถกกับกระหม่อมและคนทั้งหลายเรื่องยกโอรสสวรรค์มาก่อน วันนี้กลับกล่าวเช่นนี้ เป็นที่น่าหวาดวิตกยิ่งนัก ไทเฮาตรัสว่าจะตั้งตวนหวางมีพระวินิจฉัยชอบแล้ว กระหม่อมไม่มีข้อคัดค้านพอกล่าวจบคนทั้งหลายได้แก่รองมหาเสนาบดีไช่เปี้ยนจงสู่เหมินเซี่ยซื่อหลางหรือว่าจงสู่ซื่อหลางซี่เจียงต่างก็กราบทูลว่าเมื่อมีผู้เห็นพ้องกับตนมาก เซี่ยงไทเฮาก็พอพระทัย พระนางอธิบายต่อเป็นการสนับสนุนความเห็นของพระนางว่ามีเหตุผลสมบูรณ์ ฮ่องเต้รัชกาลก่อนเคยตรัสว่าต้วนหวางลักษณะมีบุญและอายุยืนซ้ำมีเมตตากตัญญูไม่เหมือนอ๋องคนอื่นจางตุนจึงหมดคำพูด อันที่จริงจางตุ้นซึ่งกล่าวหาว่าเจ้าจี้ไม่หนักแน่นนั้นเป็นขุนนางกังฉินแห่งยุคคำพูดของคนเช่นนี้ควรนำมาใช้ในทางกลับกันแต่ทว่าโรคร้ายคือคราวนี้จางตุ้นไม่ได้กล่าวโกหกและก็ไม่ได้มองผิดไป วันที่สิบสองเดือนอ้ายเสี่ยงไทเฮาให้คนเชิญตวนหยางเจ้าจี้ให้เสวยราชต่อหน้าพระศพฮ่องเต้ผู้วายชน เวลานั้นเจ้าจี้มีพระชนมายุได้สิบเก้าพรรษาเวลานี้เจ้าจี้ซึ่งเพิ่งขึ้นครองราชไม่ใช่หนุ่มเสเพลผู้เอาแต่มัวเมาอบายมุขและไม่ใช่ประมุขที่โง่เขลาผู้ไม่ทำเรื่องดีเอาแต่ทำเรื่องชั่วเวลานั้นเจ้าจี้ถือว่ามีพระปรีชาสามารถแท้จริง มีพระประสงค์จะสร้างคุณูปการพระองค์เลื่อนจากตำแหน่งอ๋องรับสืบราชสมบัติมีพระทัยกว้างรับคำทัดทานตักเตือน แก้ไขปัญหาการปกครองเป็นที่คาดหวังของปวงประชาการปกครองใกล้เคียงกับสมัยพระเจ้าซ่งเหรินจงและพระเจ้าซ่งเจ๋อจงเรียกได้ว่าเมื่อแรกครองราชนั้นเจ้าจี้มีพระทัยตั้งมั่นในการบริหารราชการแผ่นดิน คิดฟื้นฟูแผ่นดินซึ่งที่เต็มไปด้วยปัญหาให้กลับมาเป็นยุครุ่งเรืองอีกครั้ง พระองค์จึงได้เริ่มการปฏิรูปหลายประการ ในลำดับแรกกำจัดขุนนางโฉดชั่วใช้สอยขุนนางประเสริฐ ในยุคสังคมศักดินาที่อำนาจอยู่ในมือฮ่องเต้ ราชสำนักจะมืดมนหรือไม่กุญแจสำคัญอยู่ที่การกำจัดขุนนางโฉดใช้สอยขุนนางดีได้หรือไม่ จางตุ้นเคยต่อต้านการที่ซ่งฮุ่ยจงเจ้าจี้จะเสวยราช เจ้าจี้ย่อมมีใจโกรธแค้นอยู่ เวลานั้นพระองค์ยืมคำกราบทูลของผู้อื่นคือถือโอกาสจัดการจางตุ้น ลดตำแหน่งจางตุ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแม้จะมีข้อครหาได้ว่าเป็นการล้างแค้นส่วนพระองค์แต่ก็นับได้ว่าเป็นการกำจัดภัยใหญ่ประการหนึ่งให้แก่ราชสำนัก ต่อมามีขุนนางกังฉินหลายคนถูกปลดเป็นต้นว่าไช่เปี้ยนสิงสู้ไช่จิงหลินซี่หลี่เจี้ยเจินอูชิงโฮซีตูเย่จัวเชี่ย มาถึงตอนนี้เหล่ากังฉินที่ทำให้ราชสำนักวุ่นวายเกิดเรื่องไม่หยุดหย่อนได้ถูกขับออกไปจนเรียกได้ว่าเกือบหมดสิ้น การกำจัดกังฉินถือเป็นก้าวแรกของการปฏิรูปการปกครอง การฟื้นความเป็นธรรมให้ผู้ถูกกล่าวหาและใช้คนดีมีความสามารถจึงจะทำให้การปกครองดำเนินไปได้ด้วยดี เจ้าจี้เสวยราชได้ไม่นานก็ตัดสินพระทัยยกย่องคนดีมาใช้งานที่สำคัญได้แก่ การตั้งหานจงเยี่ยนเจ้าเมืองต้าหมิงมาเป็นเสนาบดีกระทรวงขุนนาง ตั้งหลี่สิงเฉินเจ้าเมืองเจิ้นเติ้งเป็นเสนาบดีกระทรวงพิธีการยกหวงหลี่ขุนนางทัดทานขึ้นมาเป็นราชบัณฑิตที่ปรึกษาและซือตู่ การใช้สามคนนี้เป็นการยกข้ามชั้นมา นอกจากนี้ยังมีการใช้ขุนนางที่ดีหลายคนเช่นตั้งกงเจ๋เป็นมนตรีตรวจสอบการปฏิรูปราชการเหล่าขุนนาง ตั้งเฉินจินกับโจเฮาเป็นขุนนางทัดทานตั้งเจียงกงหวังช้างอันเหมินเหรินปี้อีเป็นมนตรีต่างๆที่มีหน้าที่ตรวจสอบ ทรงรับนโยบายดีๆต่างๆที่หานจงเยี่ยนทูลเสนอ สามเดือนต่อมาหานจงเยี่ยนก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นโย่ฝูเย่ซึ่งสมัยนั้นเท่ากับตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีฝ่ายขวา ฮุยจงยังคืนความยุติธรรมคืนเกียรติยศให้กับผู้ที่ควรได้รับความยุติธรรมในรัชกาลก่อนเป็นต้นว่า อัครมหาเสนาบดีฟ่านจุนเหรินในรัชกาลพระเจ้าซ่งเจ๋อจงและขุนนางคนอื่นๆเช่นซูซื่อหวนเยี่ยนปัวหวายกุยซื่อหมากว้างหลี่กงจู้หลี่ต้าผังหลี่จื้อและพวกบางคนได้คืนชื่อเสียงได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข บ้างได้รับการอภัยโทษรับตำแหน่งเดิม มาตรการเหล่านี้เป็นที่สรรเสริญของคนทั้งราชสำนัก ลำดับต่อมาก็คือการรับคำทูลตักเตือน ประเด็นนี้ซ่งฮุ่ยจงมักหลบเลี่ยงไม่เป็นธรรมชาตินัก แต่ก็ถือว่ามีหลายเรื่องที่ควรค่าแก่การยกย่อง มีครั้งหนึ่งฮุยจงทรงเล่นว่าวขนาดใหญ่ในวัง ว่าวตกลงไปในบ้านคนใกล้เคียงราษฎรตื่นตระหนก เจิงปูกราบทูลเรื่องนี้ ฮุยจงปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องดังกล่าวอาจจะเป็นว่าราษฎรเล่าผิดไปรอให้พระองค์ตรวจสอบให้ชัดก่อนค่อยว่ากันเจิงปู้กราบทูลหนักแน่นว่า ฝ่าบาทเพิ่งเสวยราชยังทรงเยาว์ชันษา หลังราชกิจจะเล่นพอให้ทรงพระสำราญอาใช่เรื่องเสียหายใหญ่โตไม่ แต่ทว่าหากมีการไต่สวนขุนนางกำกับอาจมีผู้ถูกใส่ความจำต้องรับโทษ เรื่องราวย่อมแพร่หลายผิดจากข้อเท็จจริงจักเป็นที่เสื่อมพระเกียรติได้ ฮุยจงทราบว่ามิอาจโต้แย้งจึงเลิกกระทำในทันที ต่อมามีครั้งหนึ่งตัดสินพระทัยจะสร้างหอเซิงผิง จางซางอิงอัครมหาเสนาบดีทูลขอให้ทรงประหยัดมัธยัสถ์ระงับการก่อสร้าง แม้ฮุยจงเจ้าจี้จะไม่ได้ระงับการก่อสร้าง แต่ทุกครั้งที่จางซางอิงผ่านสถานที่ก่อสร้างก็จะให้ช่างทั้งหลายไปซ่อนตัวก่อนหลังจากซางอิงผ่านไปแล้วค่อยทำงานต่อ ทรงเป็นถึงพระประมุขจะสร้างหอพักสักหลังยังต้องเล่นซ่อนแอบกับขุนนางแม้จะดูแล้วน่าขัน แต่ก็แสดงว่าในเวลานี้เจ้าจี้ยังกริ่งเกรงและใส่พระทัยคำกราบทูลตักเตือนของขุนนางทั้งหลาย ลำดับที่สาม ห้ามรวมสมัครพรรคพวกกำจัดคนเห็นต่างรักษาสมดุลของการปกครองเมื่อแรกที่ฮุยจงเสวยราชในราชสำนักมีความเห็นต่างกันมากเกี่ยวกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นับตั้งแต่สมัยซ่งเสินจงเป็น ต่อมาสองฝ่ายต่างโต้แย้งกันรุนแรงแนวคิดที่หนึ่งมองว่าการที่เสินจงใช้แนวคิดของหวางอันซื่อในการปฏิรูปการปกครองเป็นไปเพื่อความเข้มแข็งของบ้านเมือง แต่พอถึงราชสกหยวนโย่ซื่อหมากวางกลับหลอกลวงเบื้องสูงให้ยกเลิกการปกครองแบบใหม่ ทำให้บ้านเมืองตกอยู่ในความอ่อนแอและยากจนหากพระองค์จะสร้างคุณูปการการกำจัดคนในพรรคหยวนโย่ให้หมดสิ้น แนวคิดที่สองกลับมองว่าการที่หวางอันซื่อปฏิรูปการปกครองออกกฎหมายใหม่ ทำให้ระเบียบแต่ดั้งเดิมมาเสียไปโชคดีที่ซือหมากวางดึงรั้งกลับมาให้อยู่ในวิถีทางอันควร จึงทำให้แผ่นดินซ่งรอดพ้นวิกฤต เคราะห์ร้ายที่ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงในสมัยเส้าเซิงจึงทำให้วันนี้บ้านเมืองลำบากปวงประชายากไร้ คำสั่งทางการไม่ได้ผลสิ่งที่ควรรีบทำตอนนี้ก็คือควรหันมาใช้สอยขุนนางพรรคหยวนโย่ลดตำแหน่งขุนนางพรรคเส้าเซิง แนวคิดที่สามมองว่าไม่ว่าขุนนางพรรคปฏิรูปหรือพรรคอนุรักษ์นิยมก็ควรได้รับการใช้สอยตามความสามารถไม่ควรกีดกันด้วยความเห็นต่าง แน่นอนว่าแนวความคิดที่สามเป็นประโยชน์ต่อความสามัคคีที่สุด ส่วนสองแนวคิดแรกสุดโต่งเกินไป ฮุยจงขบคิดแล้วก็ได้มีราชโองการทั่วประเทศประกาศท่าทีต่อขุนนางทั้งสองพรรค ในเดือนสิบปีที่สามแห่งราชสกหยวนฝูว่า ทั้งกลุ่มอนุรักษ์และกลุ่มปฏิรูปต่างมีข้อบกพร่องปรารถนาจะใช้ความเป็นธรรมสลายการก่อตัวกันเป็นพรรคเป็นกลุ่มก้อนทัศนคติไม่โอนเอียงใช้คนตามความสามารถนี้เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง จากมาตรการต่างๆในช่วงฮุยจงแรกเสวยราชย์เห็นชัดว่าทรงเป็นโอรสสวรรค์ผู้สามารถพัฒนาประเทศให้รุ่งเรืองขึ้นใหม่ได้ หากพระองค์ยืนหยัดมั่นคงได้เป็นเวลานาน บางทีราชวงศ์ซ่งเหนือที่ยากไร้อ่อนแอมานานอาจรุ่งเรืองได้ใหม่ แต่ทว่าสถานการณ์ที่ซ่งฮุยจงบริหารบ้านเมืองอย่างดีนี้ไม่ได้ดำรงอยู่นานนัก เกร็ดเสริม จือซูมี่เยวียนซื่อเป็นผู้บริหารสูงสุดของซูมี่เยวียนเริ่มมีตั้งแต่สมัยห้าราชวงศ์เมื่อแรกราชวงศ์ซ่งไม่มีตำแหน่งนี้ ต่อมาจึงตั้งขึ้นมีหน้าที่บัญชาการทหารทั้งประเทศอาจพอเทียบได้กับผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซื่อตู่เป็นตำแหน่งขุนนางที่คอยอ่านหนังสือและอภิปรายเนื้อหาร่วมกับฮ่องเต้หรือพระโอรส ในรัชศกซีหนิงในสมัยพระเจ้าซ่งเสินจง อัครมหาเสนาบดีหวางอันสือทูลเสนอแนวทางการปฏิรูปการปกครองและออกกฎหมายใหม่พระเจ้าซ่งเสินจงสนับสนุนเต็มกำลัง แต่เกาไทเฮาและขุนนางฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่เห็นด้วย ต่อมาในรัชศกหยวนเฟิง ซ่งเสินจงสวรรคตพระโอรสซ่งเจ๋อจงครองราชย์ใช้รัชศกหยวนเฟิงต่อต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นรัชศกหยวนโย่ เมื่อแรกเสวยราชย์ซ่งเจ๋อจงทรงพระชนมายุเพียงเก้าพรรษาอำนาจอยู่ในมือเกาไทเฮา พระอัยยิกาเกาใช้ซือหมากวางซึ่งเป็นขุนนางกลุ่มอนุรักษ์นิยมเป็นอัครมหาเสนาบดี ยกเลิกการปฏิรูปต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยรัชศกซีหนิง ต่อมาปีที่แปดแห่งรัชศกหยวนโย่พระอัยยิกาเกาสวรรคตซ่งเจ๋อจงว่าราชการเองทรงลดตำแหน่งขุนนางฝ่ายอนุรักษ์นิยมหันมาใช้ขุนนางฝ่ายปฏิรูป ปีต่อมาก็เปลี่ยนราชศกเป็นเส้าเซิงปลายสมัยซ่งเจ๋อจงเปลี่ยนราชศกอีกครั้งเป็นหยวนฝู ขุนนางพรรคหยวนโย่ในที่นี้หมายถึงกลุ่มอนุรักษ์นิยมขุนนางพรรคเส้าเซิงหมายถึงกลุ่มปฏิรูป ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ